สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกสปิตนะคะ ลูกค้าเนอะตอนนี้ยังว่างอยู่อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเนอะกำลังยืนเกาะอยู่นี่นะคะ ตัวผู้นะคะนะอ่าดูด้านหน้าไกลๆแข็งแรงนะคะเนาะ เดี๋ยวกำลังจะให้เขากินข้าวนะคะ อ่า นี่นะคะ หน้าเขานะ น่ารักเลยนะคะ อ่าอ่ะอ่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้คุณอิสเล่จองไว้นะคะ เชือกสีม่วงเนาะ แข็งแรงดีนะคะเนาะฝากเลี้ยงไว้อยู่นะคะเนาะ นี่อ้วนท้วนดีขนแน่นดีนะคะ ส่วนตัวนี้ แข็งแรงเหมือนกันนะคะ เชือกชมพูนะคะ เนาะก็จะส่งพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะแถวปิ่นเกล้านะคะ นี่นะคะน่ารักเหมือนกันแข็งแรงเลยนะคะ ตัวเมียนะคะ โอเคเนอะก็ยังว่างอยู่อีกตัวนะคะ ลูกค้าเนอะก็สนใจก็ติดต่อสอบถามน้องขนแน่นเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ ตัวผู้นะคะ โอเคเนอะยังไงก็ทักมาสอบถามแล้วกันนะคะ พร้อมย้ายบ้านวันที่ยี่สิบสามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ่า กำลังเกาะเลย พร้อมย้ายบ้านยี่สิบสามพฤศจิกายนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เขาอายุน้อยสุดนะคะ ตัวผู้นะคะ ลูกสปิตตัวผู้ โอเคเนอะขอบคุณมากค่ะ